Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ BloodStrike ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม BloodStrike บนเว็บ ซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการ รับเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่ในช่อง IceStory นะครับผม ถ้าถามว่าปืนตอนนี้ผมใช้ปืนไหนเป็นหลักนะครับ ก็เป็น KAG นะครับผม ปืนนี้แหละบอกเลยว่าโคตรโหดถ้าเล่นเป็นนะ แล้วก็ยิงเป็นนะครับ จริงๆมันก็เล่นง่ายแหละ แต่มันอยู่ที่วิธีการยิงนะรอดหน่อยนี่ก็โดนเนี่ยครับ เรียบร้อย
Reloading.
อ่า ข้างหลังอีกตัวนึง สวยครับ หัวแตกไป
Double kill.
จริงๆการยิงอะไรพวกนี้มันจำเป็นไอ้มันสำคัญจริงนะ
Using bandage.
ว่าเทคนิคการยิงของเราเป็นสไตล์ไหนนะครับบางคน
Luna, you've got this.
ชอบกดค้าง บางคนชอบกดเคาะ บางคนชอบกดเป็นชุดอะไรพวกเนี้ย เราก็ลองดูนะว่าเราเหมาะกับสายไหน เราเหมาะกับการเล่นแบบไหนมากกว่านะครับ แล้วก็ค่อยๆฝึกนะ แต่ส่วนตัวของผมเนี่ย ผมก็จะยิงเป็นชุดนะครับ การยิงเป็นชุดเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มความแม่นยำให้เรานะครับผม ก็คือถ้าหากเรากดค้างอ่ะ อันนี้ขอปรับปุ่มแป๊บนะครับ ถ้าหากเรากดค้างใช่ไหม มันดูดก็จริงนะครับ แต่พอดูดไปสักแป๊บหนึ่ง มันก็จะเริ่มเป๋แล้วครับ เป้า เป้ามันจะเริ่มเป๋แล้ว ไม่ค่อยตรงละ
Luna, you've got this.
ถ้าหากเรา ยิงเป็นชุดนะ มันก็จะอ่าตรงตลอดนะครับแบบนี้แบบนี้
Spot.
มันก็ยังมีแบบ
Reloading.
หลุดออกไปบ้าง เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขากระโดดออกนะครับ
Enemy hit.
อย่างแบบมันจะมีจังหวะที่มันแบบกระโดดอะไรพวกนี้ เป้ามันก็จะดูดไม่ทันนะครับ
Spotted.
มันก็จะงงอยู่
Reloading.
เนี่ย อย่างแบบนี้ เดี๋ยวผมยิงเป็นชุด แนะนำว่าฟังเสียงแล้วก็ยิงไปก่อนนะครับ อ่า แบบนี้เลย เล็งยิง
Enemy down.
เล็งยิง
We're almost there.
เล็งยิงประมาณนี้ฮะ สลับไปฝึกครับ ถ้าใครจุ๊กเก่งๆพิวๆเนี่ย สบายมากเลยเล่นอ่ะ อันนี้ตามสไตล์ที่ผมเล่นนะ สไลด์ยิง สไลด์ยิง อะไร ประมาณนี้ครับ
Luna, you've got this.
อันนี้ก็เป็นตัวเอมม่านะ จริงๆตัวเอมม่าเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นง่ายแล้วก็โกงด้วยถ้าเล่นเป็น มันเป็นการที่เอาลงยากมาก แถวนี้มีคนไหม มีคนล่อนมา น่าจะยิงได้
Enemy spotted.
อุ้ย น็อกไหม น็อกไหม สวย เห็นนะ อันนี้คือการยิงเป็นชุดนะครับ มันก็จะดูดแบบโอกาสดูดอะเยอะ
Mega kill!
Luna, you've got this.
ถ้าเรากดค้างอ่ะมาดูด แต่สักพักมันก็หลุดละ ทีนี้เราก็ทำอะไรต่อไม่ได้อะ ถ้ามันยิงไม่น็อกนะ เฮ้ยตรงนี้เยอะนะ เดี๋ยวหามุมยิงก่อน ขึ้นตรงนี้แล้วกันนะครับ อุ้ยอุ้ยติดอะไรเนี่ย ไม่ขึ้นก็ได้ ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น อยู่ไหนอะ
Incoming grenade!
ขอปาระเบิดสักหน่อยครับ มาแล้ว อะไรวะเนี่ย จะปาระเบิดควัน
Enemy spotted.
นี่หรอนี่หรอ อยู่นี่หรอหัวแตกไป
Reloading!
หัวแตกไป
Unstoppable!
สไลด์กระโดด ยิงอ่ะเปอร์เซ็นต์เข้าหัวสูงมากนะครับ
Luna, you've got this.
อย่างน้อยก็อาจจะมีเข้าสักสองสามเม็ดอะ แต่ถ้าฟุกๆเลยก็ถ้ามันดูดนะ มันก็ดูดเข้าหัวยาวๆ จนน็อกแป๊บเดียวร่วง ลองสังเกตได้เวลาผมยิงอ่ะแป๊บเดียวมันจะร่วงนะ เฮ้ย ใครมาวะเนี่ย เยอะจัด ฮัลโหลเจ๊
Enemy spotted.
อุ้ยอุ้ยเจ็บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบโอ้โห
Reloading!
ดีนะเข้าหัว เฮ้ย มีคนมาข้างหลัง
Using bandage.
อ๋อเพื่อน
Godlike!
ตกใจ
Luna, you've got this.
ตรงนู้นมีเหรอ โหลดเอาหรือข้างล่างอ่ะ หรือเมืองตรงข้าม ไหนอ่ะ
Enemy spotted.
อ๋อนู่นไง
Reloading!
มาสิครับ โอ้ยสไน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 มันมี scope ไกลอ่ะ เซ็งมากเลย
Incoming grenade!
เดี๋ยว มันมี loadout ตรงนี้ เดี๋ยวขอเอาธนูแป๊บนะครับ
I'm in trouble.
อ่า มันต้องเจอธนู เดี๋ยวนั่งก่อนหวังว่ามันจะยิงไม่โดนนะ อุ้ย มีการยิงกลับมา อ่า สลับปืนแป๊บ ยิงอยู่ตรงไหนครับ อุ้ย ไม่โดน ไม่โดน
Enemy spotted.
หนึ่งนัด หนึ่งนัด มาดิโผล่มา โผล่มา โผล่มา โดนไหม เอ้า เฮ้ย โดนเฉย ยิงอะไรไอ้หนุ่ม ยิงอะไร สองตัวละ ไป ลุย ลวงสองแล้ว ครับ
Luna, you've got this.
อ่า เราเรียกหิ่งห้อยมาก่อน ให้หิ่งห้อยช่วยเติมเลือดครับ แล้วก็หามุมนะ หามุมพยายามหามุม เพื่อที่เราจะได้ยิงได้นะครับ โอเค แบบนี้ได้อยู่ อ่า สวยครับ น็อกละ มีอีกไหม เฮ้ย เฮ้ย ส่องอะไร ส่องอะไรหนุ่ม นัดนี้โดนหัว สวย ปกป้อง ห้าทับห้า ปห้าเหรอ
Luna, you've got this.
ฮะ ตรงไหน ต้องโดนทุกตัวละมั้ง อ่า
Enemy spotted.
อุ๊ยโดนเฉย นึกว่าจะไม่โดน
Reloading.
โดนเฉยเลย
Enemy hit.
จะชุบตัวเองเหรอ
Godlike.
เฮ้ย มีคนชุบ
Enemy spotted.
ชุบทำไม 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 ชุบทำไม
Reloading.
เรียบร้อยครับ โอ้ย ใครยิงกันเนี่ย โอ้ย เจ็บ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ ตรงโน้น ใบไม้บัง อืม ยืนนานไม่ได้
Enemy spotted.
อ่ะ ทำไมไม่โดนหัว ถ้าโดนหัวนะ สบายเลย เดี๋ยวเก็บเงินเก็บของก่อน ไป เราไปเอาไอ้ตีนี้กัน มันมีกี่ตัว ตัวหรือสองตัว สามตัว อยู่ไหนอะ เฮ้ย ตรงนู้นมี ตรงนู้นมี อะไร อะไร อุ้ยอุ้ยเจ็บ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  สวย เห็นไหมเมื่อกี้ดูดูมันเข้าหัวดิ มันดูดเข้าหัวดิ ยิงเป็นชุดอะ อันนี้ผมไม่ได้ใช้มาโคร ไม่ใช้อะไรนะครับ
Enemy spotted.
มัน
Reloading.
มันเอาเปรียบคนอื่นไป ถ้าใช้มาคงมาโครอ่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเทคนิคการเล่นของตัวเองล้วนๆนะ มา โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย ใจเย็นไอ้หนุ่มโอ้ย เข้าหัว เข้าหัว <laughs> ดูมันดูดดิ ดูดโคตรโกง เกือบตาย ดีนะเลยเป็นตัวนี้ อยู่ไหนอะ เฮ้ย ดูไง
Spot.
มา มา เอาอุ้ย เรียบร้อย หัวแตก
Reloading.
หัวแตกไปเลยครับ เฮ้ย มันชุบตัวเองได้เว้ย อะไร มานี่ มานี่ สวย หมดยัง
I'm in trouble.
ยิงป้อมก่อน
Reloading.
เอ้า เพื่อนออก รีบออกไปไหนเนี่ย โห เราอย่างรวย ตอนนี้มีเงินตั้งสามหมื่น เนี่ย ดู ดูวิธีการเล่นของผมแล้วก็ลองไปเล่นตามก็ได้นะ แต่จริงๆอ่ะ ความไวอ่ะ เราต้องหาความไวที่เราถนัดนะครับ ถ้าตามผมบางทีมันก็แบบเราอาจจะไม่ถนัดก็ได้ อยู่ที่ความถนัดแล้วก็ความ อ่า ชินมืออะ อุ้ย มาทำไม มาทำไม มาทำไมเกาะทองแล้ว อีกตัวไปไหน อุ้ย อุ้ย หัวแตก
Using bandage.
โดนหัวนะแต่นัดสุดท้ายโดนตัว ก็เลยไม่ขึ้นยิงหัว เอ้า ชุบอีก ไปไหนเนี่ย เอ้ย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  บังเว้ย ไม่รอดหรอก ตายเถอะ จากปืนเบาๆอ่ะ มันทำให้ปืนดูแรงขึ้นนะ
Enemy spotted.
มีคนด้วย เรียบร้อย หัวแตก
Reloading. Enemy spotted.
ซ้ำก่อน เดี๋ยวมันชุบมา หลังคาเหรอ โอเค สวย หัวแตกไป มันดูเข้าหัวง่ายใช่ปะ นี่ก็หัวแตกตัวนึง
Enemy spotted.
สวย ยิงสบายเลยครับ นิ่มๆ อันนี้ผมเล่นหกนิ้วนะ เล่นใน iPad นะครับ ไอ้ที่ไม่เห็นปุ่มก็คือผมลดแสงนะ พอดีมันมันบัง ทำให้ผมแบบมองไม่ค่อยชัด โฟกัสคนไม่ค่อยชัดไง บางทีมันมีเงาปุ่มอะไรพวกนี้ มันขัดตัด มันขัดตา อุ้ย ทำอะไร ยิงอะไร ยิงอะไร
Reloading.
เออ เฮ้ย ตรงไหนวะ อ๋อ ตรงนี้ ไม่ใช่ผมมองไม่เห็นนะ อุ้ย เจ็บ อย่าชุบตัวเอง
Reloading.
เออ เมื่อกี้ทำไมผมมองไม่เห็นนะ งงเลย
Using bandage.
อยู่ไหนกันหมด
Enemy spotted.
ระยะนี้ยิงยากอยู่ เพราะว่าเราเห็นตัวมันได้แค่นิดเดียวไง
Reloading.
มันดูดยากนะครับ โอ๊ยโอ๊ยสวย ซ้ำก่อน
Enemy spotted.
อุ้ยอุ้ยเจ็บนะ เจ็บนะ น็อกนะ น็อก น็อกดิ น็อก น็อก เออ
Reloading.
แป๊บหนึ่งเพื่อน ใครมาข้างหลังเนี่ย
Spotted.
อุ้ย ใครรัด ใครรัด
Enemy spotted.
อุ้ยไม่ดูด อุ้ย ถ้ามันมีสโมกอะไรพวกเนี้ย มันจะไม่ค่อยดูดนะครับ
Spotted.
เวลาเราโดนสโมกอะ หรือโดนพิษอะไรพวกเนี้ย หรืออยู่นอกวงอะ เป้าโอกาสดูดมันจะน้อยครับ
Enemy spotted.
มันไม่ค่อยดูด ไม่รู้เป็นไร ดูดไม่ติด แนะนำให้ถ้าเจอแบบนี้ให้ใช้สโมกนะ ถ้าแบบเจอคนเล่นแบบเป็นๆ ใช้สโมกมันจะโอเคกว่า สโมกกันนะครับ วิธีแก้ ค่ายี่สิบห้าตัวเหรอ ยิงเพลิน เพลินมาก เพลินจัดเลย อยู่ไหน อุ้ย สองตัว ใจเย็น โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย เจ็บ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  โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น
Reloading.
เติมกระสุนก่อน อ้าว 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 หนึ่งตัว เฮ้ย ใครยิง ข้างล่างเหรอ นู่นไง
Spotted.
สองตัว
Reloading.
มีเหรอ
Enemy spotted.
อ้าว เอมม่า เอมม่า มาดิ ผมก็เอมม่าเหมือนกัน มาดิ สามตัว ใครอีกอะ เยอะเกิน โอ้ย อุ้ย ไม่ร่วง อุ้ย ใครเนี่ย โอ้โห ชุบตัวเองเหรอ ไปไหนไปไหนมานี่น็อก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 สวย
Enemy. Enemy down. We're almost there.
โอ้
Reloading.
เอาเรื่องจัด เหลือตัวท้ายละ ก็ประมาณนี้นะวิธีการเล่นของผมอะยังไงก็ ลองฝึกเล่นดูครับ ส่วนของแต่งก็คัดลอกได้นะครับ ในอันดับอะในติดจัดอันดับอะ ผมก็แต่งไว้อยู่ คลิปนี้ก็น่าน่าน่าจะได้กินไก่ละแต่ถ้าไม่ได้กินก็ไม่รู้จะว่าไงละ <laughs> อยู่ไหนอะ คนสุดท้าย เฮ้ย หายไปไหนเนี่ย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม โอ้อยู่นอกวง ก็น่าจะตายแล้วแหละ โอเคครับ ถ้าชอบที่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม